สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขเด็ดตัวเลขดังครับผมงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมครับพี่น้องกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางเลขวิ่งที่พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านรอคอยครับผมครับ ก็คือเลขวิ่งป้าเล็กครับพี่น้องเนาะ งวดว่างหันเพิ่นก็ให้ห้ากับหกครับผม เขาเทิงบนเทิงล่างครับผมเลขวิ่งป้าเล็กไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับ เพิ่นจับคู่ให้ห้าศูนย์หกศูนย์ครับผม ครับถ้าหามาเพิ่นก็จะว่ามีหาศูนย์ หกมาเพิ่นก็จะว่ามีหกศูนย์ครับพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาครับเข้าที่หาศูนย์ครับผม พร้อมกับเลขฝันป้าเล็ก หกเก้าหกครับผมครับ เอาแนวทางตัวเลขงวดบางหันก็ถือว่า แม่นอยู่ครับพี่น้องเนาะป้าเล็กให้มากับเขาทั้งสองตัวครับผมเลขวิ่งพร้อมกับจับคู่ให้พร้อม เอางวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมครับมาตามกันต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมแฟนคลับป้าเล็กครับผม งวดนี้สิเป็นตัวใดเด้อครับพี่น้องพิจารณาไปเบิ่งนำกัน ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเลขวิ่งป้าเล็ก เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณป้าเล็กเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขวิ่งป้าเล็กกันเลยครับ ป้าเล็กครับ อ่าเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
จ้า
อันเป็นจังไดรวยบ่ป้าเล็ก
รวยจังได้ซื้อบ่ได้
โอ้เนาะ จับให้ข้างนอกป้าเล็กหาศูนย์มันเนี่ยป้าดโธ่
เอ้ย
ซื้อบ่ได้ติครับ
จ้าได้บ่หลาย
โอ้ก็ยังไข่อยู่
จ้าได้อยู่แต่บ่หลาย
อันนี้ซื้อแต่เลขลางป้าเล็ก
<laughs>
ซื้อแต่ลาง โอ้ยป้าเล็กนี่สุดยอดเลยครับผม อัน มามาขายลอตเตอรี่ไปครับนี่
กำลังมาเอามื้อนี้น่ะ
โอ้ ครับ ตอนนี้มาเรื่อยป่ะครับ
จ้า จ้า
เอาเลขปูมาไปป้าเล็ก
มาแล้ว
อ๋อมาแล้วครับผม
จ้า
โอ้ หมวดบังหันหากับหก เต็มเต็มเลยป้าเล็กเขาทั้งบนทั้งล่าง
จ้า
ครับผม มื้อนี้ว่าจะมา
วัด วัดนี้ก็เป็นตาเข้าบนเข้าล่างอีกนี่แหละ
โอ้ย ก็ติดไว้เด้อครับพี่น้อง บาดนี้ อย่าเผลออย่าพลาดครับผม จับจุดให้ดีครับผมเลขป้าเล็ก อัน งวดนี้ปูให้ตัวใดมากป้าเล็ก
นะ สามกับสี่
สามกับสี่ครับผม สามกับสี่เด้อครับพี่น้อง ครับ มักนำบ่ป้าเล็ก
มักอยู่
สามกับสี่
มักบ่สั่น
มัก มักสามหมดละป้าเล็ก
สามเจ็ดสามเก้าเนาะ
เอาเขียนลงไปเด้อครับผม สามเจ็ด
มักบ่
สามเจ็ดกับมักอยู่ครับผม สามเจ็ดสามเก้ามักมัก
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
สี่ละป้าเล็ก
สี่กับสี่สี่กับสี่เจ็ดสี่เก้า
สี่เจ็ดสี่เก้าครับ
มักเด้นี่
อันนี้ความมักส่วนตัวครับผม แต่ว่าว่างหันป้าเล็กกับ บอกถือเด้อครับพี่น้องห้าศูนย์หกศูนย์ <laughs> ครับ เกือบสิเป็นหกหนึ่งครับผม เราท่านฝันไปครับผมนี่
ฝันคือว่า มันจะคิวบ่นะฝันก็ได้
ครับ
แต่มันคิวคือทุกวัดมันก็ใครตี
ครับผม มันจะคล้องจองกับเลขกัน คือยังป้าเล็กอันเว้ากับปู่บ่วานได้หากับหกมาแต่ว่าป้าเล็กฝันก่อนน่ะแหม
แม่น
ครับ
วันนี้ก็ฝันก่อนเด้อล่ะครับ จะใกล้กันอยู่ล่ะ
บ่ครับผม
จ้ะ ฝันว่าอัน พระมาบอกว่าฉันว่ามาบอกว่า อัน จะลืมเลยสองแปด กันไว้ได้สองเก้าเอาสั้น
อ๋อ วาดฝันเห็นเป็นตัวเลยครับผม
จากสองวัดแล้วนี่ฝันเป็นตัวนี่
ปู่มาบอกสองแปดสองเก้า ก็ขึ้นแต้มสามเก้าที่ปู่อ่อนแต่ปลาเล็ก
เนาะ
ครับ
แต่ใกล้กันอยู่เดี๋ยวล่ะเนาะ
ใกล้กันอยู่ครับผม สองแปดสองเก้า
นี่
โอ้ ครับผม ฝันเป็นตัวเลย
ก็เพราะว่านี่แหละ
ปู่ ปู่นี่ทางใดอันป้าเล็กรู้จักเพิ่นบ่เคยเห็นบ่
เห็นกะเห็นเดียวเดียวตั้งแต่พุ่นละตั้งแต่เพิ่นแต่โดนๆตั้งแต่สมัยคำชะโนดดังแรกๆพุ่น หลายปีแล้วแม่นสิบกว่าปีแล้วหวะ
อัน ปู่ปู่ที่ในความฝันนี่แหมป้าเล็ก
เออปูในหลายความฝันเนี่ยบ่รู้จัก
อ๋อ
แต่ แต่คนให้เลขเราคนซื้อของมาฝากเขาคนเองว่าจะ เป็นน้ำเป็นอย่างซื้อมาให้เขาเอง
ครับ ครับ
แต่บ่แม่นปูองค์นี้นี่เขาเป็นปูที่เพิ่นให้
ครับผม คนละองค์กัน
ปล่อยเอาไป แต่เป็นคนหนุ่มๆอยู่นี่ล่ะ
ครับ โอ้ สองแปดสองเก้า ฝันต่องวด
สองเก้าตั้งแต่กันว่าสั่นเพิ่นว่าน่ะ
เน้นไปสองแปดดีครับ
แม่น
เลขฝันเด้อครับผม
สองแปดเด้อเด้อว่าซั่นกันสองเก้านำว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้ สาธุ ปู่ เอาครับพี่น้องก็ลองเบิ่งครับผม เทิงเลขอ่าวิ่งป้าเล็กที่พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านรอคอยแล้วก็เลขฝันป้าเล็กพร้อมเด้อครับผม <laughs> ครับ จังใดก็เกาะติดไว้
สัตว์ก็จะซื้อหลายมักตัวไหนก็บอกเพิ่นหาใส่ตัวละ
ครับ สามกับสี่เด้อครับพี่น้องครับ
จ้า
สี่หางนี่อาจจะมีเลขถึกในนี่เด้อครับผมคือจังหาศูนย์งวดว่างหัน ครับ เอาก็สิรบกวนป้าเล็กซ้ำนี่เด้อครับผม
จ้า
ครับขอบพระคุณป้าเล็กครับผมเดินทางปลอดภัยครับป้าเล็กสวัสดีครับ
จ้าจ้า จ้า จ้าสวัสดีจ้า
เอาครับพี่น้องครับผม ครับเลขวิ่งป้าเล็กได้มาแล้วเด้อครับพี่น้อง งวดว่างหัน ป้าเล็ก ก็ได้มาก็คือ ห้ากับหกครับพี่น้องเนาะห้ากับหก ครับเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์ก็ให้ป้าเล็กจับก็คือ ห้าศูนย์ หกศูนย์ครับผมครับ เข้าที่ห้าศูนย์ครับพี่น้องเนาะ เลข งวดที่ผ่านมาครับ งวดนี้ ป้าเล็ก ได้มาแล้วเด้อครับผม สามกับสี่ครับพี่น้องเนาะ สามกับสี่ บนล่างครับผมเลขป้าเล็กเป็นบนล่างครับ พี่น้อง เอฟ ซี อ่าเปรียบเทียบเลขเสี้ยนเลขวิ่งของเก่ามาเชียร์หรือว่าน้ำเชียร์ไว้เด้อครับผม ครับเพราะว่าจะป้าเล็ก คุณลุงลอตเตอรี่ครับพี่น้องเนาะ หรือว่า ของน้ำเชียร์ก็จะมี พี่ต้อยจังซี่ครับผมครับพี่ต้อย กับแม่ดอกไม้ของเก่ามาเชียร์จังซี่ครับผมหรือว่าอีกหลายๆเซียนลอง จับปฏิปต่อกันเด้อครับผมจังได ถ้าเก่ามาเชียร์ไปวิเคราะห์แล้ว อ่า มีความเป็นไปได้เดี๋ยวจะมาลงคลิปเบิ่งครับพี่น้องเนาะว่างวดว่างหัน เลขสำนักใดแน่ที่เพิ่นจับคู่กันออกมาได้ครับผม เอา งวดนี้ป้าเล็กได้สามกับสี่ครับพี่น้องเนาะเลขของป้าเล็ก จับคู่ออกมาที่ป้าเล็กชอบเด้อครับผม มี สามเก้าสามเจ็ดครับผม สี่เก้าสี่เจ็ดครับพี่น้องเนาะครับผม ก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับพี่ป้าเล็กเพิ่นจับให้ครับพี่น้องเนาะครับ แล้วก็มีเลขฝันป้าเล็กพร้อมเด้อครับผมป้าเล็กฝัน ต่องวดครับผมว่ามีปูมาบอกเลขครับ ซื้อในเด้อสองแปดเพิ่นว่าครับผมครับกันไว้ตัวหนึ่งคือสองเก้าครับพี่น้องเนาะครับ นี่คือแนวทางตัวเลข กับป้าเล็กครับพี่น้องเนาะมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับพี่น้องถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันครับพิจารณาเบิ่งแนวทางที่เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ได้นำเสนอครับจึงได้ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภน้ำกัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ